สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาวิธีการทำขนมโคค่ะ ขนมโคนะคะอุปกรณ์อย่างแรกเลยก็คือแป้งค่ะ แป้งนะคะ เราต้องใช้แป้งข้าวเหนียวค่ะ มันถึงจะเกิดความนุ่มนะคะ เพื่อความอร่อย ก็คืออีกอย่างก็คือจะต้องมีเป็นน้ำตาลค่ะ ภาษาใต้เขาเรียกว่าน้ำผึ้งแว่นค่ะ ต่อไปคือถ้าเราอยากให้ขนมโคเราเนี่ยมีสีสันสดใส ไม่ว่าจะสีเขียวสีเหลืองอะไรเนี่ย สีเขียวคือได้จากใบเตย สีเหลืองก็ได้จากขมิ้นค่ะ เอาค่ะวิธีต่อไปก็คือเราจะต้องเอามะพร้าวมาคลุกกันกับขนมโคเพื่อให้เกิดความอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปก็คือเราจะต้องเอาใบเตยมาหั่นเป็นชิ้นๆ เพื่อจะให้เกิดแบบปั่นแล้วมันจะง่ายขึ้นนะคะ ก็คือเมื่อหั่นแล้วมันจะได้ออกเป็นแบบนี้นะคะ มันจะได้ออกเป็นแบบ เป็น ชิ้นๆค่ะ ค่ะ ต่อไปวิธีต่อไปก็คือเราจะต้องเอาใบเตยมาปั่นให้มันเป็นน้ำก่อนค่ะ อย่างแรกเลยก็คือจะต้องเปิดฝา ก่อนนะคะ สองก็คือเราใส่ใบเตยลงไปเลย ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเราจะต้องใส่น้ำ นี่ค่ะเราใส่ปริมาณกะประมาณนะคะ ให้มันดูแบบพอดีอะค่ะ ให้มันดูแบบว่าปั่นแล้วมัน ค่ะ ต่อไปก็คือเราต้องปิดฝาค่ะ ต่อไปเราจะต้องปั่น เพื่อให้มันเกิดความละเอียดค่ะ เราต้องการเพิ่มให้ใบเตยของเราเนี่ยละเอียดจะให้เป็นน้ำเพื่อที่ไปผสมกับแป้งนะคะ ค่ะ ละเอียดพอแล้วนะคะ ต่อไปก็คือเราจะต้องเอาออกมา แล้วก็กรองนะคะ วิธีการกรองเนี่ยเราจะต้องใช้ที่กรองนะคะ เพื่อที่จะให้มันเนี่ยผงกับน้ำมันจะได้แยกออกจากกันนะคะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำใบเตยเนี่ยที่ได้ออกมาก็จะได้เป็นสีเขียวนะคะ ต่อไปก็คือวิธีการผสมแป้งค่ะ อย่างแรกเลยจะต้องเอามีดมาตัดก่อน ค่ะ วิธีการต่อไปนะคะก็คือการเอาแป้งเนี่ยไปนวดเพื่อการให้เราได้ขนมโคออกมานะคะ เทแป้งลงไปเลย นะคะ ต่อไปก็คือเราจะต้องใส่น้ำไป ถ้าเราอยากได้ขนมโคที่มีสีขาว เราก็ใส่น้ำเปล่า แต่นี่คือเราอยากได้ขนมโคที่มีสีสัน ก็คือได้สีเขียวคือที่เราปั่นจากใบเตยอะค่ะ เราก็เทลงไปเรื่อยๆ แล้วก็นวดนะคะ นวดไปด้วยใส่น้ำไปด้วยนะคะ เพื่อที่ให้รู้ว่าเนี่ยมันพอแล้วยัง หยุดเลยก็ได้ ค่ะนี่คือนะคะเรานวดแป้งเนี่ยได้แล้ว มันก็จะได้แบบนี้ไม่เหนียวจนเกินไปนะคะ เอาวิธีต่อไปเลย เราจะต้องหยิบมานิดนึง แล้วก็ทำให้มันแบนๆ เราจะต้องใส่ น้ำตาลลงไปนะคะ เพื่อที่ให้เกิดความอร่อย แล้วก็หวาน แล้วก็ปั้นให้มันเป็นกลมๆ โอ้โหทำไมไม่กลมเลย กำลังจะกลมแล้ว ได้แล้วหนึ่งลูก ดีใจมากเลย ต่อไปลูกที่สองค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนว่าได้พอประมาณ คือหมดแป้งนี้ค่ะ คือได้หมดแป้งนี้ ค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมอีก ใส่น้ำตาลลงไป แล้วเราก็คลิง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  มันจะได้ลูกกลมๆหนึ่งอีกหนึ่งลูกค่ะ ค่ะนี่ค่ะเราก็ได้แป้งมาแล้วหลังจากที่เราปั้นแล้วก็เอาน้ำตาลใส่ลงไปข้างในนะคะ ปั้นออกมาได้ลูกกลมๆเราก็หย่อนลงไปในนี้เลยค่ะ ก็คืออย่างแรกเราต้องต้มน้ำให้มันเดือดก่อนนะคะ ถึงจะใส่ขนมโคลงไปได้ค่ะ ตุ๋ม ก็ใส่ไปเรื่อยๆ เราก็รอให้มันเดือด โดยการเดือดของมันเนี่ยมันก็คือจะลอยตัวขึ้นมา ลอยขึ้นมาเหนือน้ำแล้วเราก็คือตักลงมา ตักมาใส่น้ำเย็นได้เลยค่ะ เราต้องรอก่อนนะคะ ปิดเลยค่ะ แล้วก็รอให้ขนมโคเนี่ยลอยขึ้นมาบนผิวน้ำนะคะ ต่อไปก็คือเราจะต้องตัก แล้วก็กรอง ปกติถ้ามีที่บ้านที่กรองก็คือ ถ้ามันเล็กเล็กกว่านี้คือเราสามารถจะตักได้เลยอะค่ะ แต่นี่ที่บ้านไม่มี ค่ะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ ต่อไป เราก็เอามาใส่ลงใน มะพร้าวนะคะ คือมะพร้าวเนี่ยเราจะต้องเอานี่ก่อน เกลือมาโรยนะคะ เพื่อให้มันเกิดความอร่อยยิ่งขึ้น เราก็เทขนมโคลงไปเลยค่ะ เทเลยโคลงไปในมะพร้าวนะคะ เราก็ต้องคิง เพื่อที่จะให้มะพร้าวเนี่ยเกาะกับขนมโคนะคะ แล้วก็ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อย หยิบมาใส่จานสวยๆ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือหน้าตาขนมโคค่ะ